มีสีดอกก็งามพี่น้อง โอ้ย ม่วงๆงามๆเลย มีสามดอกครับ เป็นเงาเป็นเงาเลยครับ สวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับช่องตาเพ็งสายเลาะคือเก่าแล้วพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ท่านผู้ชมทั้งในและต่างประเทศครับ วันนี้ตาเพ็งก็มาใน หมู่เห็ดขมคือเก่าพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นไปชมกับตาเพ็งว่าสิมันคือหมู่บ้านบ่มื้อนี้ครับพาพี่น้องเขาโคกเขาป่า วิ่งงามใหม่ดีพี่น้อง ป่าเห็ดขมครับ มื้อที่สอง วันนี้เขามารับชมกับ ฝากกดติดตาม ซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ครับ ไปครับไปลุยกับตาเพ็งหมันบ่ครับ นี่ครับเห็นแล้วครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง ดอกสวยๆเลย ดอกกำลังกินเลยครับ ดอกกำลังกินเลย กำลังยำกรุบกรุบเลยซ้ำนี่พี่น้อง กำลังกินเลยครับ กำลังงามๆเลย งามครับ งามๆเลยพี่น้องเป็นหมูอีกแล้วนี่ เก็บเป็นหมูอีกแล้วพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยครับมันอยู่ใต้ง่ายอยู่ค่ะ ดอกสวยๆคือเก่าแล้วครับ ดอกน้อยดอกใหญ่ ดึงง่ายอยู่ค่ายแห่งขึ้นมันอยู่แต่ง่ายอยู่ค่ายแห่งพี่น้อง โตลมก็มี งามเลยครับ สองดอกนี่สุดยอดเลยครับ เอ้ย มันขาพี่น้อง มันขามันมันมีโปตะเพ่ง ดอกม่วงๆงามๆเลยครับ เออ สองดอกสวยๆเลย สองดอกก็ยังไงครับ มีสีดอกก็งามพี่น้อง โอ้ย ม่วงๆงามๆเลย มีสามดอกครับ เป็นเงาเป็นเงาเลยครับ สุดยอดเลยครับ ดอกงามๆเลยครับนี่ สามสี่ดอกอู้ งามเลยครับ งามขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง เออ นี่ครับ สองดอกดอกงามๆเลย อีกจุ่มหนึ่ง จุ่มนี้ก็งามๆพี่น้อง มีสีดอกงามๆเลยครับ งามๆใหญ่ๆเลย เออ สีดอกใหญ่ๆสวยๆเลย จุ่มนี้ก็งามพี่น้อง จุ่มนี้ก็งาม จุ่มนี้ห้าดอก เงาเป็นเงาเลยพี่น้อง ตรงนี้ก็ สี่ดอก ขาตะกล้อง ขากล้องตะเพ่งเสีย ท่านได้สั่งใหม่อยู่ครับ อาจสิสั่นแน่จักหน่อยขอโทษขออภัยพี่น้อง ขากล้องตะเพ่งมันหัก ทำเลก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มีทั้งหกทั้งบ่หก มีทั้งงานหน้ามีทั้ง ที่โน่นที่สูง น้ำกันแท้ก็ออกครับ วันนี้ออกหลายอยู่ครับ ออกรอบนี้เห็ดขมออกหลายแห้ง ย่างไปมองได้ก็พอได้เก็บอยู่ครับ ดอกงามๆครับ พากันว่าไปนี้จาก
เออ
ตาเพ่งผมมาหอดพากันเอานี้จากเมื่อล่ะ
บอกให้ย่าอ่านแล้วเปิดกันโอ้โห บอกให้ยาอ่านแล้วเปิดมองหันนู้นมองมันกำลังเป็นตุ่มมันบอกกันบ้าน
คุณ เหลือกระตา
ยังว่าทันเตรียมกระเป๋าอยู่ครับ
ก็ได้ดอกเดียวก็ได้สามดอก
เบิ่งเบิ่ง เอามาไปก่อน
อู้ดีดอกหนึ่งสองดอก
นี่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 เอ้า
อือ
มันบ่เปิดพวกบ่พอดอกเพราะว่าเต้นข้างล่าง
สองดอกงามๆครับ ดอกงามๆพี่น้อง อีกสองดอกนึงครับงามๆครับ สองดอกสวยๆ สี่ดอกคุณต้นนี้พี่น้องมันมันสองสี่ดอก งามๆครับ ดอกนี้งามๆเลยครับ สวยๆเลยท้องขาวจั๊วะ ดอกนึงงามๆพี่น้อง ดอกนี้ก็งามครับ สามดอกงามๆครับ ดอกหนึ่งครับ สามสี่ดอกพี่น้อง ดูดดูด ดอกงามๆครับ สองจุ่มพี่น้อง ดอกนี้งามๆเลยครับ ดอกใหญ่ขาใหญ่ๆ สองจุ่มครับ งามๆครับ หลุด ดอกนี้สามสี่ดอกพี่น้อง ดุดพี่น้องดุด พูนดอกหนึ่งพี่น้อง ดุดในจังหน่อย เออดอกนี้งามๆนะครับ ขาเงาดอกงามครับ สองดอกงามๆครับ ดอกงามๆเลยครับ ดอกนี้ก็งามๆครับ ดอกนี้ก็งามพี่น้อง งามเลยครับ งามๆเลยพี่น้อง นี่ หาหกดอกครับ งามๆครับ หลายดอกอยู่ลงไปลงมาดีๆหลายดอกอยู่พี่น้อง หลายดอกอยู่ครับ ว่าแต่สี่หาดอกบ่แม่น แฝดอีกแล้ว สองสามดอกงามครับสามสี่ดอกพุ่นละ ออกอยู่ใต้เหือไม้พี่น้อง เปิดเหือไม้ออกก่อน ตรงนี้ก็หลายดอกอยู่ครับ หมู่เดียวกันแล้วครับ ตัวนี้ตัวนี้งามเนี่ยพี่น้อง นี่ก็งามอยู่พี่น้อง ดอกงามๆครับ อู้ สองดอกนั่นครับสองสามดอกโอ้หลายดอกอยู่พี่น้องมองนี้ก็ได้บ่ทันได้เปิด สามดอกงามๆพี่น้อง ตัวนี้จุ่มหนึ่งงามๆพี่น้อง งามๆเลยครับ สองดอกงามๆครับ ดอกงามๆครับ สามดอกงามๆครับ จุ่มหนึ่งไปแล้วครับมองนี่ จุ่มนี้สามดอกงามๆครับ ขายาวๆเลยพี่น้อง สองดอกงามๆครับ เปิดครับเปิด นี่สามดอกงามๆครับ งามครับ สามดอกงามๆครับ ม่วงงามๆเลยพี่น้อง ดอกนี้ก็งามๆเลยครับ สองดอกงามๆครับ มีสามดอกครับ สามดอก สามสี่ดอกงามๆพี่น้อง อู้มดแดงก็กัด สามดอกงามๆครับ ดอกหนึ่งม่วงๆงามๆพี่น้อง สามดอกงามๆครับ มีสามดอกพี่น้อง ของแน่ก็ได้เปิด เอาจังสี่แหละพี่น้อง กันมันเปิดก็เห็นอยู่ ของแน่ก็ย่างหาเอาดอกมันเลยบ่ได้เปิด แล้วแต่ย่างแล้วแต่มักมักเปิดก็เปิดบ่เปิดก็ย่างไปเรื่อยๆเอาดอกมันเห็นเลย ดอกนี้งามๆเลยครับ ม่วงขายาวๆ ครับดอกหนึ่ง นี่สามสี่ดอกงามๆครับ นี่ก็เงาหนึ่งสามดอก อืม นี่สี่ดอกครับ ดอกนี้งามๆเลยพี่น้อง ขายาวๆเลย ครับดอกหนึ่ง งามเลยครับ งามเลย ม่วงม่วง ท้องขาวๆแข็งๆอู้ผีเบียร์หน่อยมันครับ เป็นบัวเศร้าออกง่ายแล้วครับ เบียร์หน่อยก็ยังหลายอยู่ เก็บได้อีกสองสามมือพุ่นแล้วครับ เบียร์เล็กๆก็มี ดอกหน่อยมันครับ ดอกนี้ก็สวย ดอกนี้ก็งามครับ จุ่มงามเลยพี่น้อง ครับจุ่มหนึ่งอยู่ข้างใน ครับ ปูนี่ม่วงงามๆเลยพี่น้อง อีกสองดอก นี่ก็สองดอกงามๆครับ ดอกนี้งามๆเลยครับ ดอกนี้งามๆเลยครับ สองดอกงามๆพี่น้อง สามดอกนี้งามๆเลยพี่น้อง กำลังงามครับ จุ่มหนึ่งครับ กำลังงามๆครับ ครับดอกหนึ่ง งามๆเลยครับ ดอกนี้กำลังงามเลยพี่น้อง ม่วงม่วง เก็บอันใดกับมือเฮ็ดอันใดก็ติดมือดำคือเก่าเด้อพี่น้อง ยางเฮ็ด มือดำปื้อๆคือเก่า จุ่มนี้งามๆครับ สี่ดอก งามๆครับ นี่ก็สามดอกงามๆพี่น้อง ครับดอกหนึ่ง สามดอกสวยๆเลย นี่ก็สองดอกงามๆพี่น้อง สองดอกครับ ดอกที่สาม นี่ก็อีกสามดอกพี่น้องสามสี่ดอกคือเก่าแล้ว งามครับ วันนี้ไล่แต่ดอกบานแล้วพี่น้องขึ้นมันก็ถือฝน สองดอก งามครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ขึ้นฝนตกแห้ง ได้น้ำแห้งจะบานไว้ครับ ดอกนี้ก็ดอกใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ทางคนได้น้ำเมื่อคืนฝนตกบกยางแห้ง ได้น้ำแล้วก็บานเลยโอ้โหอีกสองดอกครับ อีกสองดอกครับ งามๆเลยครับ ดอกหนึ่งครับ ดุดดันยาแข็งขึ้นมาเลยพี่น้อง ครับตะเพ่งก็ได้เต็มตาแล้วครับ นี่ก็มันคือเก่าครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ตะเพ่งก็สิ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม มารับชมช่องตะเพ่งสายเลาะครับ มื้อนี้ก็ถือว่ามันคือเก่าพี่น้อง ได้เต็มตาแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ กำลังใจตะเพ่งกระยาด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ